เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
พระนางมารีทรงรีบออกเดินทาง ไปยังเมืองหนึ่งในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเสด็จเข้าไปในบ้านของเซคาริยา และทรงทักทายนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารี บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมร้องเสียงดังว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆและลูกของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมหนอพระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอ ลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี เธอเป็นสุขที่เชื่อว่าพระวาจาที่พระเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นจริง พระนางมารีตรัสว่า วิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ ตั้งแต่นี้ไปชนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสุข เพราะผู้ทรงสรรพานุภาพทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ พระกรุณาต่อผู้ยำเกรงพระองค์แผ่ไปตลอดทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงยกพระกรแสดงพระอานุภาพ ทรงขับไล่ผู้มีใจมักใหญ่ไฟสูงให้กระจัดกระจายไป ทรงคว่ำผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์และทรงยกย่องผู้ต่ำต้อยให้สูงขึ้น พระองค์ประทานสิ่งดีทั้งหลายแก่ผู้อดอยาก ทรงส่งเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยเหลืออิสราเอลผู้รับใช้พระองค์ โดยทรงระลึกถึงพระกรุณา ดังที่ทรงสัญญาไว้แก่บรรพบุรุษของเราแก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไป พระนางมารีประทับอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณสามเดือน จึงกลับบ้าน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่งครับ
พี่น้องที่รัก เชื่อว่า โดยธรรมชาติแล้ว คู่สามีภรรยา ที่แต่งงานกัน มีความพร้อมแล้ว สิ่งหนึ่งที่เขาปรารถนา ก็คือ อยากมีลูกจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่ ยอกิมและอันนา สมรสกัน อยู่เป็นสามีภรรยากัน ดำเนินชีวิตตามหนทางของพระเจ้า คนทั้งหลายก็มองว่าครอบครัวนี้ เป็นครอบครัวที่ดี แต่ว่าจนแล้วจนรอด ยอกิมและอันนา ก็ยังไม่มีลูก การไม่มีลูก เป็นต้นในสมัยก่อนในสังคมยิว ถือว่าพระเป็นเจ้าสาปแช่ง ยอกิม เสียใจ ทำไมเราทำดี เราซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้า สิ่งที่ปรารถนา สวดภาวนาวอนขอมาตลอดชีวิต พระเป็นเจ้าก็ยังไม่ให้ และก็ได้รับการเย้ยหยัน ดูถูกเหยียดหยาม จากเพื่อนบ้าน ว่าไหนบอกว่าดีไง แต่ทำไม ยังไม่มีลูก ยอกิมซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวได้เดินทางออกจากบ้าน ไปภาวนาในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาสี่สิบวัน คำว่าสี่สิบหมายเลขสี่สิบ ในพระคัมภีร์หมายถึง เป็นเวลานาน นั่นก็หมายความว่าการภาวนาของยอกิมนั้น ภาวนาอย่างทุ่มเทภาวนาอย่างจริงจัง ภาวนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ภาวนาแบบประเดี๋ยวประดาว ที่สุดนั้นเทวดาก็มาปรากฏแก่อันนาว่าพระเป็นเจ้าฟังคำภาวนาของพวกท่านแล้ว ที่สุดอันนา ก็ให้กำเนิด บุตร บุตรี และตั้งชื่อว่ามาริอา พี่น้อง ชื่อมาริอาในสมัยนั้น ว่าเป็นชื่อฮิต ถ้าเป็นผู้หญิงของไทยเนี่ยก็จะเป็น สมศรีกระมัง เพราะฉะนั้น คนยิว ลูกสาว สตรี มักจะตั้งชื่อนี่แหละครับมาริอา มาริอาภาษาฮีบรูแปลว่า ดาวทะเล เราจะเห็นว่ามีโรงเรียนหลายโรงที่ตั้งชื่อ โรงเรียนว่าดาราสมุทร ดาราสมุทรนั้นมีอยู่ที่ชลบุรี มีอยู่ที่ทางภาคใต้ หรือบางโรงก็ตั้งคล้ายๆตั้งว่าดาวรุ่ง หรือแม้แต่ที่ปากช่องก็ตั้งชื่อว่าโรงเรียนรุ่งอรุณ ซึ่งก็หมายถึงแม่พระ ในภาษาฮีบรู มาริอาในภาษาซีเรียนแปลว่าคุณนาย มาริอาในภาษาอียิปต์แปลว่าผู้ที่พระเป็นเจ้าทรงโปรดปราน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในภาษาไหนก็แล้วแต่ ชื่อมาริอาก็มีความหมายดีทั้งนั้น พี่น้อง ที่สุดเราก็รู้ว่าแม่พระได้รับ มอบหมายทาบทาม และด้วยความสุภาพแม่พระก็ยอมรับพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า รับเป็นแม่ การเป็นแม่ พี่น้องก็รู้นะครับว่า ชีวิตของแม่พระตั้งแต่รับเป็นแม่ ตอนที่นำพระเยซูคริสต์เจ้าไปถวายในพระวิหาร ไปพบ ชายแก่คนหนึ่ง อยู่ที่พระวิหารชื่อซิเมโอน ซิเมโอนก็ขออุ้มพระเยซูเจ้า แล้วก็ตรัสทำนายเอาไว้เลยต่อหน้าแม่พระว่า ลูกคนนี้จะเป็นเหมือนดาบที่ทิ่มแทงหัวใจแม่ ดาบที่ทิ่มแทงหัวใจแม่ไม่ได้หมายความว่าลูกประพฤติไม่ดีนะครับ แต่เพราะว่าลูกประพฤติดีนั่นแหละ ลูกเชื่อฟัง พระประสงค์ของพระเป็นเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้ารับพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าลงมาเพื่อที่จะไถ่บาปมนุษย์ เพราะฉะนั้นชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในการที่จะไถ่บาปมนุษย์นั้น มันไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เกิดเลยพี่น้องเห็น แม่พระต้องพาพระเยซูเจ้าหนีภัยเฮโรด ไปประเทศอียิปต์ กลับมาแม่พระก็ต้องเลี้ยงดูพระเยซูคริสต์เจ้าวันหนึ่งพระเยซูเจ้าหายไปในพระวิหาร แม่พระก็ต้องตาม เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าออกเทศนาสั่งสอน จนไม่มีเวลาทานอาหารก็มีคนใส่ใครพระเยซูเจ้าว่าถูกผีสิงแล้ว บุตรของมารีอาบ้าแล้วเพี้ยนแล้ว ทำงานจนไม่มีเวลาหลับเวลานอนเวลาพักผ่อน แม่พระก็ตามไปดู เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าแบกกางเขนถึงสถานที่สี่ แม่พระก็เข้าไปพบพระเยซูคริสต์เจ้า เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ที่ยอดเขากัลวาริโอถูกตรึงกางเขนกำลังจะสิ้นใจ แม่พระอยู่ที่นั่น พี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับว่า ชีวิตของแม่พระ เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้า มีเกียรติยศชื่อเสียงแม่พระไม่เคยไปเกาะชายผ้าขาวบอกว่าขอฉันมีชื่อเสียงบ้าง ไม่มี แต่เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในสภาพของความอัปยศอดสู ที่สุดของที่สุดก็คือถูกแบกกางเขนนั่นแหละครับ แม่ อยู่ที่นั่น ที่สุดนั้น พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จ สิ้นพระชนกลับคืนชีพและเสด็จสู่สวรรค์ เราจะเห็นว่า แม่พระ ดูแล พระเยซูคริสต์เจ้า ตั้งแต่เกิด จนตาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่พระ แน่นอนที่สุดฝ่ายกายเนี่ยนะครับแม่พระ ก็ได้รับการดูถูกเหยียดหยามแน่นอน ต่อหน้าสังคม ในสมัยนั้น ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับคืนชีพจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แม่พระถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ว่าเป็นแม่ ของอาชญากร ที่อัปยศอดสูที่สุดเพราะว่าในสมัยนั้นใครที่ ถูกลงโทษโดยการตรึงตายบนไม้กางเขนถือว่าเป็นอาชญากร ที่ สมควรได้รับการสาปแช่ง แม่พระได้รับสิ่งนั้นจากมนุษย์ แต่ว่าที่สุดนั้นพระเป็นเจ้าได้ตอบแทนแม่พระ โดยให้แม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ พี่น้อง พระศาสนจักรสอนว่า แม่พระ ได้สิ้นใจ แต่ใช้คำว่าแม่พระได้หลับ เมื่อแม่พระหลับ พระเป็นเจ้าได้ปลุกแม่พระ และได้ยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ถามว่าทำไมแม่พระจึงได้รับเกียรติขนาดนี้ หนึ่งเพราะว่าแม่พระปฏิสนธินิรมน แม่พระเกิดมาไม่มีบาป เพราะฉะนั้น ร่างกายที่ไม่มีบาปเนี่ยร่างกายที่ไม่ทำบาปเนี่ย ก็เป็นร่างกายที่ไม่สมควรที่จะเปื่อยเน่า พี่น้องเคยเห็นแม้แต่มนุษย์ธรรมดา ที่ เอาละไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเป็นนักบุญแหละ นักบุญหลายองค์ตายแล้ว ไม่เน่า นักบุญฟรังซิส ที่เดินทางไปแพร่ธรรมที่ประเทศอินเดีย โอ้โหล้างบาปคนมาก มือของนักบุญฟรังซิส ที่ล้างบาปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไม่เน่านะ มือที่ช่วยให้คนไปสวรรค์เนี่ยไม่เน่า เพราะนั้นแม่พระปฏิสนธินิรมนเกิดมาไม่มีบาป นะร่างกายไม่เน่า ถูกยกขึ้นสวรรค์ นอกจากไม่มีบาปตั้งแต่กำเนิดแล้ว ตลอดชีวิตแม่พระก็ไม่เคยทำบาปเลย ไม่เคยทำบาปเลย นะครับเพราะนั้นคนที่ไม่เคยทำบาปเลย คงไม่เหมาะสำหรับที่อื่นนอกจากสวรรค์ ประการต่อมาแม่พระเป็นมารดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า แม่พระ รับเป็นมารดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า แม้ว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่แม่พระก็รับ เพราะฉะนั้นด้วยความดีของแม่พระเองและด้วยบารมีของพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระนางแม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ประการต่อมาก็คือแม่พระเป็นผู้ที่มีส่วนร่วม ในการไถ่บาปมนุษย์ด้วย เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ไถ่เกิดมาในโลกได้เพราะว่าเกิดในครรภ์ของแม่พระ พระเยซูเจ้ามาไถ่บาปมนุษย์แม่พระซึ่งรับพระเยซูเจ้ามาเกิดในครรภ์เพื่อเป็นพระผู้ไถ่แม่พระก็เป็นเสมือนหนึ่งผู้ร่วมไถ่บาปมนุษย์พร้อมกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วย อย่างน้อยเหตุผลสี่ประการนี้แหละแม่พระจึงได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ พระสันตะปาปีโอที่สิบสองในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้ประกาศข้อความเชื่อนี้ เป็นข้อความเชื่อสุดท้ายเกี่ยวกับแม่พระ ถามว่าข้อความเชื่ออื่นเกี่ยวกับแม่พระมีอะไรบ้าง หนึ่งแม่พระปฏิสนธินิรมน สองแม่พระเป็นมารดาพระเจ้า มารดาพระผู้ไถ่ และสุดท้ายแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ พี่น้องที่รัก แม่พระ ดูแลพระเยซูคริสต์เจ้า มีความยากลำบากแสนสาหัส ถ้าเรามองดูชีวิตของแม่ เป็นอย่างไรครับ อยากจะยกตัวอย่าง ของจริง นะครับที่จริงพ่อมีตัวอย่างของจริงเยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับความรักของแม่ นายสุรพักษ์ เป็นเด็กบ้านนอก แต่ว่า คุณแม่ ก็ รวบรวมเงิน หาเช้ากินค่ำ สะสมเงินให้ลูกชายคนนี้เรียน นายสุรพักษ์เนี่ยนะครับ เรียน เอกคอมพิวเตอร์ เรียนเป็นโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรม ก็เป็นคนที่มีความพยายาม ที่สุดนั้น นายสุรพักษ์นี้ก็เรียนจบ เมื่อเรียนจบเสร็จ เขาก็ไปสมัครทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ในเมืองหลวง คุณแม่นะครับซึ่งอายุหกสิบแปดปีนะครับโอ้ก็มีความ ดีใจนะครับเออนะอย่างน้อยลูกฉันก็เรียนจบแล้ว ทำงาน เลี้ยงตัวเองได้ บางครั้งอาจจะส่งเงินมาให้แม่บ้างแต่ไม่บ่อย นะครับ แม่บอกว่าไม่เป็นไร ไม่ส่งมาไม่เป็นไร เองเลี้ยงตัวเองให้มันรอดก็ดีแล้ว ที่สุดนะครับ ในวันที่สามกันยายนปีที่แล้ว นายสุรภักดิ์นี่นะครับ ก็ถูกจับกุม ถูกตำรวจจับ ในข้อหาทำผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัว ที่สุดนั้นนะครับเขาถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วก็ นัดสืบพยานในอีกประมาณสองอาทิตย์ต่อมา ปรากฏว่า ญาติ ของสุรภักดิ์นี่นะครับ รู้ข่าว แต่ปิดแม่เอาไว้ ไม่อยากให้แม่รู้แต่ก็ค่อยๆพูด บอกว่าให้แม่ทำใจนะ ถ้าพูดเรื่องต่อไปนี้ให้คุณแม่ทำใจ ที่สุดนั้นนะครับหัวใจแม่แทบสลายนะครับ แม่แต้มเมื่อรู้ว่าลูกชายถูกคุมขังที่เรือนจำกรุงเทพ แม่ก็ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า นั่งรถประจำทาง หกชั่วโมง หกชั่วโมงนะครับดันด้นนะครับจากต่างจังหวัด ไปเยี่ยมลูกชายอย่างต่อเนื่อง หกชั่วโมงไปหกชั่วโมงมา ครั้งหนึ่งต้องสิบสองชั่วโมง มา ตอนค่ำถึงเช้า เยี่ยมลูกเสร็จกลับแล้วก็เยี่ยมลูกอย่างนี้ตลอด แล้วก็เธอก็ ซื้อกับข้าว ซื้อเสื้อผ้าซื้ออาหารซื้อสิ่งที่ลูกชอบ แล้วเวลาที่เข้าให้เยี่ยมนะครับ พี่น้องคงจะมีประสบการณ์เวลาไปเยี่ยมผู้ต้องขัง ก็พูดกันผ่านทางกระจก เขาก็มีโทรศัพท์โทรศัพท์ภายภายใน ผู้ต้องขังก็อยู่อีกด้านหนึ่งผู้เยี่ยมก็อยู่อยู่อีกด้านหนึ่ง ก็พูดกันก็ได้ยินเสียงผ่านทางโทรศัพท์ภายในก็เห็นผ่านทางกระจก ที่สุดนะครับ เดือนสิงหาคม เรือนจำได้จัดกิจกรรม วันกอดแม่ โอ้แม่แต้มเนี่ยดีใจมาก เพราะว่าตลอดเวลาที่ลูกถูกคุมขัง ก็ได้คุยกันเฉยๆไม่ได้มีโอกาสกอดลูก อยากกอดลูก แต่ไม่รู้ว่าลูกอยากกอดแม่หรือเปล่านะ แต่ว่าเรือนจำนั้น จัด แม่แต้มเมื่อรู้ว่าเขามีโครงการนี้นะครับ ตอนนั้นสุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว แม่แต้มก็เก็บรวบรวมเงิน เขาจะให้เยี่ยมวันพรุ่งนี้แม่แต้มมาก่อนเลยนะครับ เดินทางมาก่อนโอ้เตรียมจิตเตรียมใจ ดีใจจะได้กอดลูก ก็จำไว้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ลูกสั่งอะไร ครั้งที่แล้วลูกสั่งว่าอยากกินอันนี้แม่แต้มก็เตรียมอย่างดีเลยจด จดไว้ในใจนะครับ จำได้ว่าลูกอยากกินอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่สะท้อนใจนะครับเวลาที่นักข่าวเขาเขาถามเนี่ย แม่แต้มเตรียมอะไรให้ลูกบ้าง แม่แต้มเตรียมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เสร็จแล้วมีสิ่งหนึ่งที่แม่แต้มแม่แต้มเตรียม บุหรี่ ยี่ห้อไม่ธรรมดานะครับมาโบโล สี่ซอง นักข่าวก็ถามว่าโอ้ ต้องเตรียมบุหรี่ให้ลูกด้วยเหรอแม่ แม่ก็ตอบแบบซื่อๆลูกเขาชอบเขาสั่งเอาไว้เมื่อคราวที่แล้ว เห็นไหมครับ ที่สุดนั้นนะครับเมื่อถึงวันแม่แต้มก็ได้กอดลูก ได้พูดคุยกับลูก เอาอาหารให้ลูกที่ลูกชอบ เอาบุหรี่ให้ลูก พี่น้องลองคิดดู แม่นี่นะครับ สั่งได้ ยิ่งกว่าพิซซ่า ยิ่งกว่า เค เอฟ ซี แม่เป็น เอ ที เอ็ม ที่ลูกไม่เคยฝากแต่กดได้ตลอด กดเมื่อไหร่ก็ออกเมื่อนั้นเงิน ไม่มีก็ต้องไปยืมเขา ที่สุด แม่แต้มก็เดินทางกลับ นักข่าวก็ตามนะครับเพราะสังเกตว่าผู้หญิงคนนี้มาเยี่ยมลูกตลอดเลย เพราะว่าเขาสนใจมากนักข่าวสนใจทำไมแม่คนนี้มาตลอดอยู่ไหนอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไปกับสิบสองชั่วโมง แกก็ทำใจ นักข่าวก็บอกว่าแม่ เหลือเงินอยู่กี่บาท แม่บอกว่าสะสมมาตลอดวันเนี้ยค่ารถแล้วเนี่ยเหลืออยู่ร้อยบาท นักข่าวก็ถามว่าแม่จะกลับมาอีกไหม จะกลับมาอีก เดี๋ยวกลับไปหาสตังค์ก่อน เห็นไหมครับ ความรักของแม่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ลูกจะทำผิด จะถูกลงโทษอย่างไร แต่ในความรู้สึกของแม่ แม่บอกว่าลูกของแม่ถูกตลอด ลูกต้องการอะไรแม่จัดให้ จัดเต็ม แล้วก็จัดหนัก มี ลูกบางคนนะครับอยู่ในครอบครัว แม่มีลูกหลายคน แล้วก็บอกว่าแม่รักลูกไม่เท่ากัน แม่ลำเอียงแม่รักผมรักหนูน้อยกว่าพี่น้อยกว่าน้อง น้อยใจ พ่อได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง พระไพศาลวิสาโล ได้เขียนเอาไว้ได้บอกเอาไว้ พระไพศาลบอกว่า หากว่าลูกคนไหน คิดว่า แม่ รักตัวเอง น้อยกว่าคนอื่น ให้ลูกคนนั้นตระหนักว่า ที่สุดแล้วไม่มีใครรักเราเท่าแม่ ไม่มีใครรักเราเท่าแม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราป่วย เวลาที่เราประสบความยากลำบากคนอื่นอาจจะหนีหมดนะครับ บางทีสามีหนี บางทีภรรยาหนี บางทีลูกหนี แต่มีคนหนึ่งที่ไม่หนีและอยู่กับเราตลอด คือแม่ พระเยซูคริสต์เจ้าก็เช่นเดียวกัน เลี้ยงอัครสาวกสิบสองคนมีแต่คนยืนยันว่ายังไงก็อยู่กับพระองค์ แต่ที่สุดเวลาที่พระเยซูเจ้าอยู่ยอดกางเขนกำลังจะตาย ใครเหลืออยู่กับพระองค์ แม่พระ คนอื่นหนีหมด เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นแม่พระหรือแม่คน ก็รักลูกสุดๆไม่มีใครรักลูกเท่ากับแม่อย่างแน่นอน My brothers and sisters, today we give thanks to God for the great honor bestowed on Mary in not allowing decay to touch her body. At the end of her early life, she was assumed body and soul into heaven. It was indeed fitting that no decay would touch her body because she had given birth to Jesus and also because she was sinless. She was immaculately conceived and remained sinless throughout her life. That is the result of sin, as Scripture tells us. So, therefore, she was assumed body and soul to heaven at the end of her early life. May God bless you. ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน